สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบู DK คือเก่าจ้ะมื้อนี้มาดามบูกับพาพี่พาน้องเข้าครัวอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้มาดามนำเสนอ อันนี้สิมาเฮ็ดกิมจิจ้ะสิมาเฮ็ดกิมจินะจ๊ะนะ จะมาทำกิมจินะคะ ขั้นตอนแรกเขาก็เอา ผักกาดขาวหัวผักกาดขาวเนี่ยสิเอาไป เอามาแช่กับน้ำเกลือก่อนนะคะ เอามาเบิ่งขั้นตอนจาก การเฮ็ดกันจ้ะ ผักกาดขาวหั่น ฉีกออกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นบ่เห็นชัดบ่ ฉีกออกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆฉีกออกจ้ะ นี่จ้ะ ฉีกออกก็จะได้เป็นชั้นๆชั้นๆแบบนี้นะคะ เอามาเลี่ยง เอามาเลี่ยงไว้เลยจ้ะเลี่ยงไว้ในกะละมัง หั่นเป็นสี่หั่นเป็นหกก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องแล้วแต่ ถนัดนะจ๊ะ มาดามหั่นออกหั่นนั่น สี่ สี่ชิ้นค่ะ ตอนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง ชิ้นใหญ่มากภาชนะแก้วใส่ภาชนะแก้วไว้ค่ะนี่จ้ะ เอามาเรียงเพราะว่า กะละมังมันหน่อยมันเรียงบ่เบิด เราก็ทำชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ไปเลยจ้ะ ชิ้นใหญ่ไปเนาะจ้ะเนาะ จะทำชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ เรามาเรียงกัน นี่เรียงกันเอาไว้อย่างสิละพี่น้อง จากนั้นก็มาใส่เกลือกันจ้ะพี่น้อง เทใส่เข้าไปเลยจ้ะ เทใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ บ่ต้องย่านว่ามันเค็มเด้อพี่น้องใส่หลายๆใส่เกลือเยอะๆเดี๋ยวเขาก็มาล้างออกคือเก่าจ้ะพี่น้องอันนี้คือใส่ให้ไหม ให้เอ่อ ผักกาดเขานิ่มนะคะ นี่จ้ะใส่ ใส่ผัก ใส่เกลือเข้าไป จากนั้นเราก็มาเฮ็ดส่วนผสมกันจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนผสมว่ามีอะไรมั่ง จากนั้นมาดามก็มาผสมแป้งกันจ้ะพี่น้องมาผสมแป้งกันนะคะ แป้งมาดามก็เอาแป้งเฮ็ดขนมปังธรรมดาเลยล่ะพี่น้องจ้ะ แป้งเอาแป้งขนมปังธรรมดาเด้อพี่น้อง มาดามเฮ็ดแบบสูตรสูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินจ้ะ นี่จ้ะจากนั้นเขามาตั้งไฟตั้งไฟกลางนะพี่น้อง ตั้งไฟกลางแล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะ คนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นกระเทียมนะจ๊ะเนาะอันนี้กระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ขิงอันนี้เขาจะเอาไปปั่นเด้อพี่น้องจะเอาไปปั่นจ้ะ แป้งเฮาก็สุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องพักไว้ให้เย็นจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ พักไว้สักพักไว้สักแป๊บหนึ่งเฮามาเบิ่งอัน ผักกาดเราว่านิ่มหรือยัง นี่จ้ะผักกาดเฮา ผักกาดเราก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ นี่ก็สิกลับจ้ะกลับด้าน กลับ เอาหน้าลง กลับ พลิกนั่นแหละ พลิกไปพลิกมานี่เริ่มนิ่มแล้วพี่น้อง เริ่มนิ่มแล้วนะคะ นี่จ้ะรออีกสักแป๊บหนึ่ง รออีกสักแป๊บหนึ่งก็เพิ่นก็เริ่มนิ่มแล้วจ้ะเหลือทางนี้เนาะทางนี้ยังกรอบๆอยู่ แต่ทางนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ เริ่มนิ่มแล้วนี่นิ่มนิ่มแล้วนะคะ นั่นแหละ นี่จ้ะ ทำกิมจิ มาดามเฮ็ดดูดูแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจได้สิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจ้ะ มีหมู่เพิ่นบอกมาว่าอยาก อยากเห็นวิธีเฮ็ด มาดามเคยเฮ็ดไปดูแล้วเคยเฮ็ดไปหลายเที่ยอยู่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปตามหาไปกดหา บ่เห็นจ้ะ คือสิหมดอายุพี่น้องอันคลิปมันโดนแล้วเนาะเฮ็ดตั้งตั้งแต่ปีที่แล้ว นะปีนี้ก็ได้โอกาสมาเฮ็ดอีกจ้ะพี่น้องนี่ กิมจิ มาเบิ่งส่วนประกอบวัตถุดิบส่วนประกอบส่วนผสมว่ามาดามสิใส่ นี่จ้ะ ส่วนประกอบ อันนี้ก็สิมีแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แอปเปิลหั่นไว้แล้วจ้ะ หั่นไว้โดนหลายก็สิออกสีน้ำตาลจักหน่อยจ้ะ อันนี้แอปเปิลนะคะพี่น้อง แอปเปิล แครอท หัวไชเท้า หัวไชเท้า แล้วก็แตง แตงกวาหั่น แล้วก็สิมีขิงจ้ะพี่น้อง นี่ขิง ขาดขิงไม่ได้นะคะ กิมจินี่อืม อันนี้ก็ หอมบัวต้นหอม อันนี้ก็ผักกาดขาวที่เศษนะคะ เศษผักกาดที่ว่ามันข้างๆมาดามก็เอา ออกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนี่นะจ๊ะ ส่วนประกอบมีหยังแหน่หลายอย่างบ่พี่น้อง คันถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากเฮ็ดกินอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็บ่ถ้าบ่มีหัวไชเท้าเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะพี่น้อง เราหาเฉพาะที่ที่เราหาได้เนาะมื้อนี้มาดามได้ของครบเพราะว่าไปร้านแขกมาจ้ะพี่น้องจ้ะไปร้านแขกมาก็ได้ของครบ ของครบก็มีไม่มีปกติมาดามสิใส่บ่ได้ใส่หัวไชเท้าหรอก ปกติมาดามสิบ่ได้ใส่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าจะเน้นสิเน้นขิงจ้ะพี่น้องสิเน้นขิงสิใส่ขิงหลายจ้ะกิมจินี่เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ ดีต่อสุขภาพ เป็นเป็นการล้างล้างลำไส้ชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ามันก็แบบคล้ายๆอันโบท็อกเนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆโบท็อกนี่แหละจ้ะ ส่วนประกอบ นิ่มไปเนาะ โอ้ยนิ่มแล้วพี่น้อง แต่ว่าถ่ายจักพับ รออีกจักแป๊บหนึ่งเพราะข้างในเพิ่นยังแข็งอยู่นี่ ข้างในเพิ่นยังแข็งอยู่ รอให้เขานิ่ม เบิ่งข้างในยังแข็งอยู่จักหน่อยพี่น้องถ้ารอแป๊บหนึ่งนะคะถ้ากิมจิไปถ่านี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าหอมหัวใหญ่ ขิงกระเทียม ปั่นเทลงไปจ้ะพี่น้องเทลงไปโอ้ยหอมคนคนให้เข้ากันจ้ะพี่น้องคนให้เข้าจากนี้เราก็เอาพริกเกาหลีโทยเทลงไปเลยจ้ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ มาดามสิบ่ตวงเด้อพี่น้อง มาดามสิกะเอา เพราะว่าเฮ็ดกินดุชินแล้วจ้ะ สิบ่มีการตวงว่าเฮ็ด เฮ็ดกินดุตามดุหลายว่าใส่อิหยังแหน่ มีหยังแหน่ กะเอา มีทุกอย่างจ้ะ สิ่งทุกอย่างก็จะกะเอา แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เน้นน้ำปลาด้วยจ้ะเด้อ บางคนเพิ่นก็ใส่กุ้งแห้งพร้อม ถ้ามีกุ้งแห้งก็ใส่นำก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่ามาดามกุ้งแห้งตีฟิตเอาไว้ขี้คร้านเอา เอาออกมา ก็เลยสิใส่น้ำปลาเอาจ้ะ น้ำปลาก็กะเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำปลากับอัน กับขิงเข้ากันดีจ้ะพี่น้องจ้ะ เคล้าให้เข้ากัน สีสันอร่อย อืม พี่น้อง สุดยอดมากเลย อร่อย ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไปเลย เปิดน้ำล้างน้ำเกลือออกออกล้างได้หลายน้ำเลยจ้ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่ ใส่เกลือลงไปหลาย ใส่เกลือลงไปเยอะ ล้าง ล้างจนมันเขาหายเค็มนะคะจ้ะทาลงไป นี่นะคะ ใส่ เอาเครื่องนี่ เราก็ยัดไปทีละชั้นนี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเบิดชั้นพุ่นละพี่น้อง เขามีกี่ชั้นก็ทาเข้าไป เฮ็ดทาให้ทั่ว คิดไปน้ำลายไหลไปนะพี่น้อง หอมขิง หอมกระเทียม ช่อใหญ่ๆสี่ช่ออยู่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง กิมจิของ มาดามกันแล้วแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าขั้นตอนวิธีเฮ็ดก็ ใส่เวลาจังหน่อยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยยาวแน่จังหน่อยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ กิมจิ เราสามารถ กินได้เลย หรือเอาไว้ หนึ่งคืนหรือสองคืน สามคืนกำลังแซ่บจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่ารอบ่ไหวก็กินได้เลยจ้ะ สูตรนี้ สูตรนี้ทำเลยกินเลยได้นะคะ เสร็จแล้วก็กินได้เลยจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ